ชื่อ Stefanos ครับผมก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเวิร์กช็อปที่ IDS Studio ครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้แชร์เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องไอเดีย Simple Step การก้าว การ tap การสไลด์อะไรเงี้ย บวกกับ Mobility ของร่างกายเพิ่มเข้าไปเงี้ยมันช่วยเรื่องไอเดียแล้วก็เทคนิคความเข้าใจของการ movement ที่ไม่ได้ทำแค่ท่าเดียว แต่สามารถเสริมพวกร่างกายต่างๆ เข้าไปกับ Simple Step ที่เราเรียนมาก่อนอย่างนี้ได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง isolation วันนี้จะค่อนข้างเน้นพวกความสามารถทางด้านร่างกาย การแยกประสาทมากกว่า เพราะว่าถ้าเราเข้าใจร่างกายได้มากขึ้น เราสามารถต่อยอดเกี่ยวกับ movement ที่เราเต้นอยู่ได้มากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ
ก็สนุกดีแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเพียบเลยครับ
รู้สึกว่าได้เทคนิคแล้วก็ skill ใหม่ๆเยอะขึ้น
ก็อยากจะแชร์ว่าฟรีสไตล์มันอาจจะดูเหมือนน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเราได้เรียนรู้กับมัน มันก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มศักยภาพด้านการเต้นเรา แล้วก็ความมั่นใจเรา แล้วก็อีกอย่างเลยคือ มันเปิด community ของเราได้มากขึ้นค่อนข้างเยอะเลยครับผมขอบคุณครับ